AF อยู่เหรอครับ
ผิดครับผม
อ๋อบ้านพี่ก็ยังมีอยู่นะ นะด้วยข่าวว่าวันนี้เป็นวันแรกของ การเป็นนายแบบของบอสด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกครับตื่นเต้นมากครับตึบๆเลย
<laughs> เดี๋ยวเราเชิญพี่ๆอีกสองคนมาร่วมพูดคุยกับเราดีกว่านะฮะขอเชิญพี่ปองด้วยแล้วก็พี่แจ็คด้วยขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะฮะถือว่าเป็นโอกาสดีที่ศิลปิน AF ทั้ง3คนนี้มาร่วมกันนะฮะยุติความรุนแรงต่อสตรีแล้วก็ต่อเด็กนะครับเอาเด็กก่อนก็แล้วกันก็คือผมเองนะฮะเอาไป <laughs> บอส
ครับผม
นะ บอสมีอะไรอยากจะฝากถึงทุกคนที่วันนี้มาร่วมงานกับเราเชิญเลยครับผม
ครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับที่แบบว่ามาร่วมงานแล้วก็ มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนก็อยากจะให้แบบรณรงค์ว่าอย่าอะไรล่ะครับ ทำร้ายเด็กและสตรีอะไรที่แบบเป็นโครงการและเป็นโครงการที่ดีมากครับผมก็ช่วยสนับสนุนด้วยครับผม
ครับ น้องปองครับน้องปองพี่ให้น้องปองเป็นตัวแทนของผู้หญิงกันละกันนะครับในการที่ช่วยพูดรณรงค์นะครับเรื่องราวของการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงละกันเชิญครับผม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะโอ้ไม่ใช่นางงาม
ครับ
<laughs> ก็คือในฐานะที่ปองก็เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เห็นว่าเราจะเห็นแบบข่าวเยอะมากที่มีการแบบรังแกเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะคะซึ่งอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรณรงค์เพราะว่าถ้าเกิดว่าสังคมไทยของเราเนี่ยมันพื้นฐานเป็นสังคมที่แบบอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องอยู่แล้วค่ะเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้เราปรับ ตรงนี้นะคะ จะได้แบบประเทศไทยมันจะได้น่าอยู่ จะได้ไม่เป็นแบบ เป็นพิษเป็นภัยต่อสตรีแล้วก็เด็กอะค่ะ
ใช่ นะฮะโอ้โหน่ารักมากเขาเสียงปรบมือให้กับน้องปองด้วย แล้วก็สุดท้ายครับพี่แจ็คครับมีคน สร้างความรุนแรงต่อพี่แจ็คด้วย
ไม่มีครับไม่มี
คือตัวขนาดนี้คงไม่มีใครกล้านะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
แต่ว่าในวันทั้งนี้ให้น้องแจ็คเนี่ยนะฮะเป็นตัวแทนของผู้ชาย ที่เราพูดถึง วันนี้มีหนุ่มๆหลายคนที่มา เที่ยวชมงานของเราก็แล้วกัน
ครับ
นะครับมาช่วยกัน ปลุกจิตสำนึกนะครับในฐานะที่เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยแหละเป็นตัวการเลย ในการที่จะทำร้ายเด็กแล้วก็สตรี นะฮะจริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับแหม
มันต้องแก้ด้วยอะไรครับพี่
คืออย่างนี้ครับ คนที่ไปทำร้ายเด็กและสตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่แมนอะคือมันแบบ
ครับ
เขาเป็น เพศที่อ่อนแอกว่าเรานะเราต้องยอมรับว่าเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะไม่ใช้ความเข้มแข็งของเราเนี่ยไปทำร้ายเขา
ครับ
เราใช้ความเข้มแข็งของเราเนี่ยไปปกป้องเขาแทนนะครับผม
ครับผม
แมนมากๆ
ดังนั้นถ้าเกิดว่า บ้านใครมีปัญหาโทรหาพี่แจ็ค
โทรหาแจ็คได้เลย24 ชั่วโมงค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมก็ต่อสายไปให้พี่เขาอีกทีหนึ่ง เฮ้ย
นะฮะและนอกจากนี้นะฮะศิลปินของ AF นะครับก็จะร่วมเดินทางไปนะครับยุติความรุนแรงต่อสตรีแล้วก็เด็กกับเราอีกหลายๆจังหวัดด้วยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้ง3ท่านนี้ด้วยนะครับในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะฮะตอนนี้ขอเชิญทั้ง3ท่านพักผ่อนได้เลยนะครับแล้วโอกาสนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนของบริษัท
ครับ
PK Garment Import Export จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องแต่งกาย Mcjeans นะครับขอเน้นย้ำกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า